สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการยามเฝ้าแผ่นดินวันนี้เป็นวันแรกของรายการเราที่จะนำเสนอมาเฝ้าเหตุการณ์วันต่อวันกับเราทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มครึ่งไปจนถึง 3 ทุ่มครึ่ง1 ชั่วโมงเต็มๆนะคะเราจะมาดูกันว่าวันนี้ตลอดทั้งวันเกิดอะไรขึ้นแล้วจะมาวิเคราะห์สถานการณ์วันกันนะคะว่าแล้วเราจะต้องตามอะไรกันต่อข่าวไหนมีนัยยะอะไรสำคัญวันนี้คนไทยจะได้ดูอะไรที่แปลกใหม่ดิฉันเชื่อว่าคุณผู้ชมคงจะไม่ผิดหวังกับรายการนี้อย่างแน่นอนเพราะคุณ sondhi ลิ้มทองกุลและดิฉันจินดารัตน์เจริญชัยชนะรวมไปถึงคุณสโรชาพอดุดมศักดิ์จะมานั่งกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะคุณ sondhi คะมีหลายคนสงสัยว่าทำไมจะต้องเป็นยามเฝ้าแผ่นดิน
เมื่อวันศุกร์ที่แล้วผมได้ประกาศให้กับท่านผู้ชมที่ชมเมืองไทยรายสัปดาห์ว่าเมืองไทยรายสัปดาห์เมื่อวันศุกร์ที่แล้วเป็นวันสุดท้าย
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นยุคใหม่ของการ ที่ต้องเริ่มต้นในเรื่องของการมาเฝ้าบ้านเฝ้าเมือง เมืองไทยรายสัปดาห์ในอดีตนั้นเกิดขึ้นมาด้วยการให้ข้อมูลข่าวสารประชาชนจนกระทั่งเราเนี่ยถูกถอด
ค่ะ
ออกจากช่อง 9 เมื่อปีพุทธศักราช 2548 หรือ
ค่ะ
47 ประมาณนั้นนะครับเมื่อถอดออกมาแล้วเนี่ยเราก็ทำเมืองไทยรายสัปดาห์สัญจรเพราะว่าเรามีความเชื่อมั่นว่าประชาชนนั้นเนี่ยจะขาดข้อมูลข่าวสารที่แท้จริงไม่ได้และที่สำคัญที่สุดสื่อมวลชนในขณะนั้นไม่มีใครกล้าพูดความจริง
ค่ะ
เราก็เลยเอาเมืองไทยรายสัปดาห์สัญจรสัญจรไปสัญจรมาก็เลยมีประชาชนเข้ามาร่วมฟังพอฟังมากก็เลยกลายเป็นการต่อสู้ไปอีกรูปแบบหนึ่ง
ค่ะ
สู้ไปจนกระทั่งในที่สุดแล้วคุณทักษิณชินวัตรมีอันเป็นไปต้องระเหตุออกไป ระเหตุออกไปเมืองไทยรายสัปดาห์ก็ยังทำต่อ ทำจนกระทั่งมาถึง 2-3 เดือน 3-4 เดือนหลังจากที่ยึดอำนาจเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมคิดว่าทีมงานก็มาคิดดูว่า ทุกๆวันนี้มันมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นในแผ่นดิน ตลอดเวลาฮะคุณแอน
ค่ะ
และที่สำคัญก็คือได้มีรายการเล่าข่าวคุยข่าวคุยข่าววิเคราะห์ข่าวทุกเช้าทุกช่องก็พยายามกระทำกันแต่เป็นการเอาหนังสือพิมพ์มานั่งอ่านข่าว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาหัวรอดต่อกระซิกหรือว่ามาเยาะเย้ยถักถางกันทั้งที่ข้อเท็จจริงแล้วเนี่ย ถ้าคนดำเนินรายการที่ดีถ้ามีองค์ความรู้ถ้าอธิบายความข่าวแต่ละข่าวให้กับประชาชนฟังเนี่ยจะเป็นคุณูปการจะเป็นการให้ปัญญากับสังคม
ค่ะ
พวกเราก็เลยตัดสินใจว่าหมดเวลาของเมืองไทยรายสัปดาห์แล้ว
ค่ะ
มันต้องกลับมาสู่ยุคทันต่อเหตุการณ์ ก็คือที่มาของยามเฝ้าแผ่นดินซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทั้งผม
ค่ะ
ต้องการที่จะตั้งมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินอยู่แล้วนะซึ่งจะมีประกาศรับสมัครยาม
ค่ะ
ผมเคยบอกท่านผู้ชมมานานแล้วว่าชีวิตนี้ไม่ได้ทะเยอทะยานอะไรขอเป็นเพียงแค่ยาม ทีนี้พอยามเฝ้าแผ่นดินเราก็เฝ้าข่าวได้ใช่ไหม
ค่ะ
เราเฝ้าสังคมได้
ค่ะ
เราเฝ้าการคอร์รัปชันได้ถ้าเราเฝ้าข่าวเราก็สามารถเฝ้าข่าวประจำวัน
ค่ะ
ทำไมต้องเป็นกลางคืน ก็เพราะว่าตั้งแต่เช้าถึงค่ำเนี่ยถึงข่าวภาคค่ำก็คือข่าวประมาณ6 โมงเย็นหรือทุ่มหนึ่งเนี่ยก็คือส่วนใหญ่จะ 99% ของข่าวก็จบตรงนี้
ค่ะ
ถ้าเราสามารถเอาเนื้อหาข่าวประเด็นของข่าวออกมาอธิบายให้พี่น้องแล้วก็ตลอดจนท่านผู้ชมฟังได้
ค่ะ
ในค่ำคืนของทุกๆคืนเนี่ยท่านผู้ชมก็สามารถที่จะฟังเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เป็นเช้า รายการเล่าข่าวตอนเช้าอยากดูก็ดูไปแต่ท่านผู้ชมจะเห็นข้อแตกต่าง
ค่ะ
ระหว่างนัยยะของข่าวที่เราพยายามอธิบายกับข่าวตอนพูดโดยอ่านหนังสือพิมพ์ วันศุกร์นี่ก็จะเป็น2 ชั่วโมง
ค่ะ
นะฮะคุณแอน ถึง 4 ทุ่มครึ่ง องค์แรกก็จะเป็นการเล่าข่าวกันและให้อธิบายข่าว ชั่วโมงสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น แนวรบของผมเองนะครับก็คือผมก็คงจะออกคนเดียว
ค่ะ
เพราะอยู่ใกล้ๆไม่ได้เดี๋ยวกระเด็น
ค่ะ
นะฮะเพราะว่ารู้สึกช่าง พอประดาบก็เลือดเดือดในทำนองนั้นนะฮะ เป็นการให้องค์ความรู้ชั่วโมง
ก็เหมือนกับทุกๆวันศุกร์ที่
เหมือนกัน
เคยพูดแต่ละประเด็นค่ะ
แต่ว่า ตอนนี้เนี่ย บางอย่างซึ่งยอมรับมันเหนื่อยคุณแอนนะฮะไม่ใช่ว่าผมอยากจะทำมีเสียงไม่ใช่
ค่ะ
แต่ผมคิดว่าช่วงนี้เป็นช่วงวิกฤตยังไม่จบ เพราะว่าข่าวหลายข่าวที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยบางครั้งนี่เราไม่รู้ จริงๆนะฮะ คำว่าเราเนี่ยหมายถึงประชา เพราะว่าข่าวบางข่าวมีนัยยะที่ลึกซึ้งมีวาระที่ซ่อนเร้นแล้วบางครั้งเนี่ยมันเป็น บางครั้งมันมีความหมายซ้อนความหมายนะครับผมคิดว่าการสู้ของผม ในสัปดาห์นั้นก็คือการจุดเทียนแห่งปัญญา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยยามเฝ้า แอนจะเห็นว่าเราเนี่ยเอาเทียน มาจุดก็หมายความว่าตอนนี้เทียนจุดติดแล้วนะ
ค่ะ
เราก็จุดต่อ เพราะว่าสิ่งซึ่งพวกเราสู้มาและผมสู้มาเนี่ยก็คือสู้ในเรื่องของความด้อยปัญญาของสังคม
ค่ะ
เพราะว่าสังคมไทยด้อยปัญญาเราถึงถูกนักการเมืองขี้ฉ้อขี้ฉนมาหลอกลวง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราพรวนดินให้ดินอุดมสมบูรณ์คือสร้างปัญญาให้กับประชาชนทุกระดับ
ค่ะ
ผมคิดว่าปัญหาเมืองไทยก็จะน้อยลงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อดทนสักนิดหนึ่งนะฮะสำหรับผมอดทนสักนิดหนึ่งคุณแอนก็ต้องอดทนหน่อย
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าผมทราบคุณแอนก็มีลูกสองนะฮะมีสามีซึ่งรออยู่ที่บ้าน
ค่ะ
นะครับต้องกลับไปคอยจ่ายเงินให้สามีไป
<laughs> ค่ะ
ทำงานนะฮะวันนั้นเพียง
ดูแลปฏิบัติค่ะ
ปฏิบัติเขานะฮะก็ต้องอดทนกันหน่อยนะครับเพื่อชาติบ้านเมือง
ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่อย่างไรก็ตามคุณ sondhi คะก็คือหลายคนก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะแล้วถ้าดูยามเฝ้าแผ่นดินแล้วเนี่ยวันนี้ดิฉันได้เปิดเข้าไปในเว็บไซต์ของ Manager ออนไลน์เนี่ยนะคะหลายคนถามว่าแล้วถ้าเขาเป็นสมัครเป็นสมาชิกของมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินเขาจะมีบทบาทอะไร
ครับ อ๋อเป็นการเป็นสมาชิกยามเฝ้าแผ่นดินนี้ก็หมายความว่าเขาจะได้รับทราบข่าวสาร
ค่ะ อ่า
ในขณะเดียวกันเขาจะเป็นเหมือนกับกองกำลังหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งสามารถที่จะออกความเห็นสามารถที่จะแจ้งข่าวสารมา
อืม
หรือว่าเมื่อมีการชุมนุมกันคือเมื่อมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดินเกิดขึ้นแล้วเนี่ยผมและทีมงานเนี่ยจะเริ่มเดินทางไปตามจังหวัดต่างๆเราจะมีกระบวนการให้ความรู้ประชาชนให้ความรู้ทางด้านการเมืองเราจะเป็นตัวแทนประชาชนที่เป็นยาม
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
คนซึ่งไม่ได้รับความเป็นธรรมจากระบบ ไม่ใช่ปัญหาส่วนตัวนะครับไม่ใช่ว่าคุณแอนทะเลาะกับสามีเสร็จเรียบร้อยแล้วจะมาเรียกร้องให้ยามเฝ้าแผ่นดินช่วยต่อสู้เพื่อเรียกร้องสิทธิของคุณแอน
ค่ะ ต้องเป็นเรื่องของส่วนรวม
เป็นเรื่องของส่วนรวมถ้าไม่ใช่เรื่องส่วนรวมเราไม่รับทำ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นแล้วส่วนนี้ก็เป็นส่วนอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าความมีเจตนาตั้งใจที่จะเข้าร่วมกระบวนการเฝ้าแผ่นดินด้วยกัน
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าเหตุผลอันหนึ่งซึ่งทุกๆคนมาร่วมต่อสู้ที่สะพานมัฆวานที่ลานพระรูปตลอดจนที่สนามหลวงนั้นก็เพราะว่าเขาเห็นว่าเราทำงานอย่างจริงจัง
อืม
และจริงใจ
ค่ะ
และก็เราตั้งใจทำเพราะฉะนั้นแล้วผมเชื่อว่าทุกๆหลายๆคนจะเต็มใจสมัครมาเป็นยามเฝ้าแผ่นดินทีนี้
อ่า
ยามเฝ้าแผ่นดินเนี่ยต้องเสียเงิน
ค่ะ
เพราะว่าค่าสมาชิกก็เดือนละ25 บาทปีละ300 บาทเงินก้อนนี้เอามาจากไหน
อ๋อ ค่ะ
จริงๆเราคือองค์กรภาคเอกชนกันนั่นเองแต่องค์กรภาคเอกชนส่วนใหญ่ในประเทศไทยนั้นจะพึ่งเงินเมืองนอก
ค่ะ อ๋อรับเงินมาจากเมืองนอกค่ะอ๋อค่ะ
รับเงินจากเมืองนอกแต่ของเราไม่ เราจะเอาจากพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่มาร่วม
ค่ะ
เพราะว่าประเด็นที่เราสู้คือประเด็นในเมืองไทย
อืม
ไม่ใช่ประเด็นในเมืองนอก
ค่ะ
ประเด็นเมืองนอกคือบางประเด็นที่เขาต้องการสู้ในเรื่องของพืช GMO อะไรพวกนี้
พวกสิ่งแวดล้อมซะส่วนใหญ่ค่ะ
พวกสิ่งแวดล้อมเรื่องของเขา
ค่ะ
ปล่อยเขาว่าไปเพราะเขาจำเป็นต้องมีผลงานออกมาเพื่อขอเงินเมืองนอกแต่ของเรานี่เมื่อเราเป็นองค์กรภาคเอกชนที่ใช้เงินจากประชาชนชาวไทยแล้วนี่เราจับประเด็นคนไทย
อ่า อ่า ค่ะ อ่า
เราชูเรื่องวัฒนธรรม
ค่ะ
เราชูเรื่องสังคมที่ดีงาม
ค่ะ
เราชูเรื่องของธรรมาภิบาลเราชูเรื่องของ
อืม
ศีลห้าเราชูเรื่องของศาสนา
ค่ะ อ่า
หลายๆอย่างคือเป็นประเด็นที่เราสามารถจะจับต้องได้ในแผ่นดินไทย เงินทองที่เอามาก็เอามา จ่ายเงินเดือนคนเพราะเราต้องมีคนที่เข้ามาบริหาร
ประสานงาน
ประสานงานค่าใช้จ่ายเราจะไป ให้ความรู้ประชาชนเราก็ต้องมีค่าใช้จ่ายถูกไหมฮะ
ค่ะ
เราต้องไปเช่าสถานที่เราต้องเช่าเครื่องเสียงพวกนี้
ค่ะ
ล้วนแล้วแต่มีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นนะแต่ทุกบาททุกสตางค์นั้นเนี่ยทุกๆ3เดือนหรือทุกๆเดือนเนี่ยเราจะมีการตีพิมพ์
อ๋อค่ะ
ในเว็บไซต์ลงทั้งเว็บไซต์ผู้จัดการและเว็บไซต์ยามเฝ้าแผ่นดินแล้วก็ในหนังสือพิมพ์ผู้จัดการด้วยเราจะบอกละเอียดว่าเดือนที่แล้วเราใช้อะไรไปมาก
ค่ะ อ๋อค่ะ
เราได้รับเงินค่าสมาชิกเข้ามาเท่าไหร่
โปร่งใส
โปร่งใสแน่นอนครับแล้วก็
ค่ะ
พวกกรรมการยามหรืออย่างผมซึ่งเป็นยามเนี่ยจะไม่มีเงินเดือน
ค่ะ อ๋อ
นะฮะแล้วก็หลายๆอย่างก็จะใช้เงินส่วนตัว
อ๋อค่ะ
โดยที่ไม่ไปพึ่งเงินมูลนิธิ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นรถราที่ใช้ก็ไม่ต้องใช้นอกจากว่าจะต้องมีรถราที่ใช้ในกิจการของยามเฝ้าแผ่นดิน
ค่ะ
ซึ่งเราก็ตกลงกันแล้วว่าถ้ารถที่จะต้องใช้ก็จะเป็นรถปิกอัพ
อ๋อ
ประหยัดสุดๆนะเพื่อนั่นเราต้องการดูผลแต่ว่าอะไรที่เราต้องเสียเงินเราจะพร้อมจะเสียอย่างเช่นมีกรณีบางกรณีที่เราต้องจ้างทนาย
เอาแบบประหยัดสุดค่ะ ค่ะ อ่า
เพื่อมาฟ้อง เป็นบรรทัดฐาน
ค่ะ
ฟ้องรัฐ